บัตร Priority Pass ดียังไง เวลาเราไปสนามบินนะครับ บินในประเทศบินต่างประเทศ เราสามารถเช็คอินได้เร็วสุด สาม ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง ซึ่งเราก็ควรไปเร็วขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า กว่าคิวคนเราไปต่อคิวเข้าเครื่องอะไรมันใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำธุระทุกอย่างเสร็จแล้วผ่านตม.ตรวจร่างกายเข้าไปฝั่งสนามบินเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเรายังเหลือเวลาอีกเยอะ มันก็จะมีเล้าสนามบิน ให้บริการนะครับ อาหารเครื่องดื่มห้องอาบน้ำนวดไทยไปนั่งเล่น การใช้บริการต่อครั้งเนี่ยมันจะตกอยู่ หนึ่งพัน บาท นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมบินหลายๆครั้งมันก็จะราคาหลายหมื่น แต่ว่าถ้าเกิด คุณผู้ชมมีบัตร Priority Pass ครับ ซึ่งก็คือบัตรบุฟเฟ่เข้าเล้าสนามบิน จากปกติเข้าครั้งละ หนึ่งพัน บาท คุณผู้ชมซื้อบัตรใบนี้เลย เป็นรายปี ตกปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าเล้าฝั่งสนามบิน ก็คือต้องตรวจร่างกายเข้าไปฝั่งสนามบินแล้วนะ เขาเรียกฝั่ง แอร์ไซด์ ใช้ได้ไม่อั้นครับ คุณผู้ชมเข้าเล้าไหนก็ได้ สมมุติคุณผู้ชมบินปีละ ยี่สิบ ครั้งอย่างเงี้ย อ่า เข้าครั้งละสองเล้า ตกปีละ สี่สิบ ครั้ง ถ้าต้องจ่ายเงินก็ต้องจ่าย สี่หมื่น แต่ซื้อบัตรใบนี้เป็นบุฟเฟ่ต์คิดแค่ หมื่นสองพัน นะครับ คุณผู้ชมได้อาบน้ำกินอาหาร ก็คือประหยัดเงิน ค่าใช้จ่ายที่สนามบินไปได้เลย บัตร Priority Pass ของผมเนี่ยได้มาจากบัตร ยู โอ บี Zenith นะครับ อืม ก็เป็นโปรโมชั่นเหมือนแบบนั้นเลยก็คือ ผู้ถือบัตรใช้ เล้าสนามบินฝั่ง Airside ได้ไม่อั้นนะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้ปีหน้าก็จะหมดแล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนจำกัดเป็น สิบสอง ครั้งต่อปี แล้วก็คือมันใช้จ่ายยากขึ้นนะ มันใช้งานยากขึ้น ก็ ก็คงไม่ได้ถือบัตรต่อนะครับ ก็คงจะยกเลิก ซึ่งก็ทำเรื่องยกเลิกไปแล้ว ทั้งบัตร ยู โอ บี บัตร Priority Pass นะ ผมได้บัตรใบนี้มาหนึ่งปีไม่เคยได้ใช้สักครั้งเลย เพราะว่าผม ไม่เคยบินสนามบินนะครับ ไม่เคยมีโอกาสได้ไป ไม่ได้มีธุระไปที่ไหนนะ แต่ก็ไม่เป็นไร จริงๆก็อยากเข้าเล้าสนามบินนะครับ เพราะว่าเห็นในกลุ่มบัตรเครดิตเนี่ย คนเขาแบบ ไปเล้านู้นเล้านี้แล้วเขาถ่ายมาอวดกัน และอาหารก็น่ากิน บางที่มีนวดไทยอย่างเงี้ยนะ แค่นวดไทยมันก็เกิน หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับ รวมอาหารไปด้วยก็โอ้โหคุ้มมากๆเลยบัตร Priority Pass ก็เสียดายที่ มีบัตรมาถือตั้งหนึ่งปีแต่ไม่เคยได้ใช้ แต่อนาคต หวังว่าจะได้ถือบัตรแล้วก็ได้ใช้นะ